เป็นปกติวิสัยเสมอต้นเสมอปลายเพื่อคนน่านกับสันติภาพ อินทรพัฒน์
20 สิงหาคม 2567 เวลา 12:30 น.สันติภาพ อินทรพัฒน์ สว.จังหวัดน่าน ปี 2543 ถึง 2549 อุปนายกสมาคมสมาชิกรัฐสภาไทยภาคเหนือ ประธานมูลนิธิสันติภาพ ได้เดินทางไปร่วมงานฌาปนกิจศพ แม่อำพร พันธ์พานิช อายุ 86 ปีพร้อมกล่าวขอบคุณแขก
กราบนมัสการท่านพระคุณเจ้าพระเถรานุเถระ
แทน
ทุกรูปท่านมาเป็นสมาชิกรัฐสภาไทยปัจจุบัน
ตามคำเชิญของเจ้าภาพ ณ ฌาปนสถานบ้านท่าวังผาตำบลท่าวังผาอำเภอเมืองจังหวัดน่าน
เคยดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภา ต้องขอบคุณท่านที่ได้ทำหน้าที่เป็นประธานในการสวดพระอภิธรรมศพในทุกค่ำคืน
ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวพันธ์พานิชด้วยครับ
กราบขอบคุณนะครับขอบคุณมาก ขอบคุณพิธีกร